ກຳລັງຊອກຫາแนวกินอยู่แม่นบ่บ่ยากบ่ยากมาบ่อนนี้เลยของกินเพียบบ่จักมีจักข้าวปุ้นยำจอกยำจีนโอ้ยสารพัดอย่างหรือจะเป็นปิ้งไก่ปิ้งไส้อั่วปิ้งข้าวปิ้งไข่ปิ้งลูกชิ้นโอ้ยอันนี้ก็เป็นตาแซ่บโดยเฉพาะคนมากินยำเด้อต้องได้เฝ้ามาจัดแล้วแหละไปซะเดี๋ยวเพิ่นขายหมดก่อนไดแอดนะไปยืนเบิ่งซื่อๆก็น้ำลายแตกแล้ว
หรือ
แล้วเบิ่งทอดลูกชิ้นห่านนี่แม่นหน่วยใหญ่ใหญ่ตุ้ยตุ้ยเป็นตะโมมคักขนาดกินกับน้ำแจ่วข้นๆนี่คือที่แซ่บคักไข่ลูกไข่ปลาหมึกก็มีคือกันหรือว่าอยากซูชิบ่มักหน้าใดมาเลือกเอา หรือว่าอยากเป็นของหวานขนมเบเกอรี่บ่ก็มีคือกัน เป็นขนมพื้นบ้านเฮาก็มีคือกันเด้ออย่างเส้นสังขยาข้าวต้มขนมแหนบหรือว่าอากาศมันร้อนก็มาจัดสเลอปี้เย็นๆให้มันชื่นใจเด้อหรือว่าอยากได้เครื่องดื่มฟรีก็ง่ายๆเพียงแต่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็ไปกดติดตามฟิน food fun ไว้เอาหลักฐานไปยืนยันอยู่ที่ห้างคิงดอมก็ได้น้ำฟรีไปเลยจอกหนึ่งที่สำคัญซื้ออย่างกะยาอย่าลืมสแกนจ่ายผ่าน
และ
คิว อาร์ เจ ดี บี Yes Pay เด้อบ่ว่าจะห้านค้าหรือลูกค้า ถ้ามียอดสำราญและรับสำราญครบ สามสิบห้า รายการขึ้นไปภายในเดือนนั้น ก็จะได้สิทธิ์ลุ้นรับเงินล้านท้ายเดือนทันที ถ้าสมมุติว่าฟุกเดือนนี้ได้รับรางวัลไปแล้ว เดือนต่อไปได้ครบ สามสิบห้า รายการอีกก็จะได้ลุ้นอีกคือเก่าเว้าและกะฮีฟ้าวพากันไปเลาะเด้ออยู่ที่งานฟิน food fun จุดพิกัดไอเต็กมอตึกใหม่สั้นหนึ่งงานเริ่มวันที่ สอง จนถึงวันที่ เจ็ด ตุลาเวลา สิบโมงเช้าเป็นต้นไป และงานต่อไปมันจะเริ่มวันที่ สิบหก หาวันที่ยี่สิบเดือนตุลาใครสนใจจองบูธสามารถติดต่อหาฟิน food fun ได้เลย